จ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้ว เจ๊สุพาอยากมาแล้วจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้ก็มีโอกาสคิดถึงพี่น้องมานานและห่างเหินมานานแล้วจ้ะ ยอมรับ แต่ก็คิดถึง คิดถึงตรงที่ว่าคนเราถ้าได้ดู YouTube หรืออะไรเนี่ย จะมีข้อแลกเปลี่ยนการทำอาหาร การกิน การเที่ยว การพาให้เราอยากกินนู่นกินนี่ วันนี้เจ๊สุพาอยากก็เลยชวนพี่น้องมากินขนมจีนด้วยกันจ้า วันนี้ไปตลาดนัดมาจ้ะ นึกอยากกินขนมจีน ซื้อมาจ้ะพี่น้องจ๋า ไม่ได้ทำเองจ้ะ เดี๋ยวนี้เจ๊ขายส้มตำไม่ค่อยจะมีโอกาสทำกับข้าวเท่าไหร่ เจ๊สุพาอยาก นี่จ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ จัดจริงอร่อยจริง เจ้านี้เขาอร่อยจริงๆจ้ะ เจ๊กินเขาอยู่เจ้าเดียวที่ตลาดนัดนะ ไม่ได้โฆษณาเขาหรอก เรื่องจริง ถ้าเจ้านี้ไม่มาขายเจ๊ก็ไม่ซื้อมากินนี่ เส้นแป้งเขาเรียกแป้งอะไรอะ แป้งสดอะ ที่ไม่ใช่ขนมจีนแห้งเนาะ เขาเรียกแป้งสด เนี่ย ที่เขาทำเองเนี่ย บ้านๆเราพี่น้อง นี่จ้ะ มากินด้วยกันจ้า นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่เกือบโลจ้ะเนี่ย เกือบโลจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ย จัดจริง จัดจริง อร่อยจริงจ้ะพี่น้อง มากินด้วยกันจ้ะ นี่จ้ะ กินด้วยกัน ห่างเหินไปก็ไม่ได้ไปไหนหรอกจ้ะพี่น้องจ๋า คนเรามันก็ต้องมีอาชีพเนาะ เจ๊ก็ไม่อยากอยู่เฉยๆ ก็หันมาขายส้มตำ ก็โอเคอยู่จ้ะ พอไปได้ ส้มตำยำในครก เจ๊สุพาอยาก ครกละ 20 บาท ขายแบบบ้านๆเราให้พี่ให้น้องตามบ้านๆเรากินนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า ขายแบบแบ่งปันกัน ไม่ใช่ว่าจะต้องขายเอากำไรทุกอย่างไป นี่จ้ะ มากินด้วยกันจ้า ถึงจะห่างหายไปมั่งก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ต่างคนต่างมีภาระ มีหน้าที่การงาน แต่เจ๊อะชอบ ชอบเป็นชีวิตจิตใจ การแลกเปลี่ยน การกิน การอยู่ การเที่ยว การเพลิดเพลินทุกอย่างอะ ชอบจ้ะพี่น้องจ๋า ทำให้เราพาอยากอะไรพวกเนี้ย อร่อยจริงจ้ะ มากินด้วยกันนะพี่น้องจ๋า จัดจริงอร่อยจริงจ้ะ นี่จ้ะ มากินด้วยกันจ้า จัดจริงอร่อยจริงจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ มากินด้วยกันจ้ะ อร่อยจ้ะพี่น้องจ๋า สดชื่น เจ๊สุพาอยาก หมดเลยพี่น้องเกือบกิโล หมดจริงจ้ะวันนี้ <laughs> อร่อยจริงจัดจริงจ้า เจ๊สุพาอยาก อยากยังไงก็กินอย่างนั้นพี่น้องจ๋า ถ้าไม่อยากก็กินยังไงก็ไม่อร่อย ถ้าเราอยากกินเราพาอยากไอ้นั่นไอ้นี่เรากินมันก็อร่อยจ้ะ จ้า สำหรับคลิปนี้เจ๊ขอฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามเจ๊ด้วยนะจ๊ะ จ้าพี่น้องจ๋า จ้า สวัสดีจ้า